สบายดีพี่น้องพบพ่อกับซ่องน้องแคทคือเก่ามื้อนี้อยู่บ้านปังหน้าแม่มินนี่เนาะ มื้อแรกแห้งมานของน้องแคทที่ได้มาแล้วก็คือสิเป็นมื้อสุดท้ายพ่อ
ให้คอยฮู้ว่าเจ้าสิมาย้อนเผาป่านะ
เขาจะโดนเอาพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนเนาะ พอกับซ่องน้องแคทพี่น้องเอ้ยแต่คนภาคหรือว่าคนว่าก็ รับไม้ต่อจาก เมื่อกี้ก็ถ่ายไปเสร็จแล้วคือซ่องพ่อน้องมินนี่
เขาว่าคันฮู้ว่าเผาป่าแล้วเฮาสิมาน่ะเขาเผาแต่มื้อแรก
คือเคยลาพี่น้องเอ้ยเคยลาเป็นคน ถ่ายเนาะเป็นคนคุมงานมื้อนี้คุมงานในการถ่ายคลิป
นี่ก็บ่รับ
ต้อนรับทุกช่องเนาะ ที่ต้องการให้ถ่าย
โลเผาป่า10 โล
หลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ย มาน้องแคทบ่าวไข่ เจชะแดกเจกะเหลาบ่าวขวัญเป่าว่าเจเกาเหลา แล้วก็ น้องเดือนโอ้ยหลายช่อง ประมาณ20ช่องอยู่มื้อนี้ ประมาณ20ช่องเดี๋ยวเราไปอยู่ทางนั้นเนาะ
จ้างวันละ1,500
เป็นอะไรพอน้องเดือน
สวัสดีพี่น้อง
มาแต่มื้อแรกจนจบเนาะ
จนจบเอาให้จบไปเลย
เอาให้จบไปเลย งานตึก
ข้างค่าพี่น้อง
แมนต้องให้แล้วเนาะ
แมน
อันมองกับมองน้ำลายอีกก็จะให้ลงเนาะ
เลยเนาะ
ปิ้งกะลายอีกได้ให้นี่
แมนบ่
โอ้ย
ใครอยู่เขาพี่ส่งใครยาว
บ่มีเว้าเล่นซื่อๆ
นี่ก็บ่ย่านดอกพี่น้องปีมันเกิดน้ำลัง
โอ้ยคันข่อยนะย่านแต่ผ้าแตก เรื่องปิ้งนี่ย่านไม่ย้ำเกิดน้ำลัง
มันเกิดก่อนเจ้าอีกตาซี
บ่คนเกิดก่อนได้ป่าเอ้ย
โลกจะเถื่อมันเกิดน้ำหลังบ่
การปิ้งมันเกิดมาแล้วมันเห็นคนหรอใด ก็ซ่ามันสิมีแนวกิน
กินดินกินดอนไปผ่าคนเนาะ
โอ้โห เอาแบบนั้นเหรอบ่
ข่อยบ่ย่านหยังข่อยน่ะ
ย่านหยังป่ะ
บ่ได้กินปลาเผา
หนึ่งมาย่านบ่ได้กินปลาเผาสองมาข่อยย่านบ่ได้วิว
บ่ได้ดอกวิวป่ะไอ้แดดแท้ กันบ่
มันก็ต้องได้เลยเฮ้ย
บ่
ว่าเลยเด้อพี่น้อง
ข่อยย่านบ่ได้วิวพี่น้องเอ้ยข่อยก็ฟ้าวแล่นมา
เอาเจ้าแล่นมาบ่ปะว่าจะบ่ได้ขี่รถบ่
แล่นมาก่อนค่อยใหม่
โอ้คันแลนมาน้ำหนักสิลดประมาณ30โล ไกลแท้ขนาดขี่รถยังทีรี่ทีรี่ ตอนนี้รถไถบ่เอื้ออำนวยพี่น้องเอ้ย
เป็นอะไรอีกอะ
บ่แล้วละแหละแต่ว่าเสียเวลาไปหลายเติบ
ว่าสิเอาตอนเที่ยงมันแล้วต้องใส่สิบ่และคะแนนนี่เนาะ
บ่แล้วตอน
สิบ่แล้วน้ำกล้าเด้อพี่น้อง
ตอนนี้ เวลานาทีก็ 10:38 นาที
คันบ่แล้วก็บ่แล้วน้ำกล้าพี่น้องเอ้ย
ปลาเผาเขาแหละจะโตเลยเนาะ
ปลาเผาน่าสิแล้วประมาณ พอดีสองโตแทนกินหมดแล้ว
ความ
ตอนนี้ฮะกันเขาได้หาโต้
แทนมาให้กระทำ คืออยู่คันว่าหาโตนี่
แค่นั้นยังถามอยู่ฮึ ที่ว่ามันทุกข์หรือบ่มันทุกข์หรือบ่หมอถามแม่หมอฮึ หมอที่ว่ามันทุกข์หรือบ่หมอ
จังเพื่อสบายดีพี่น้อง
หิวข้าวเลยบ่
หิวเลยนะ
อันนี้ก็เวลาก็พอสมควรเลยเนาะ มันก็9:30พี่น้องเอ้ย
ฮะ
มันก็9:30
มันก็9:30
เออตะกี้ว่า 10:30บัดนี้9:30
ย้อนเวลาบ่
ย้อนเวลาไปอีก หลายเติบ
ครึ่งชั่วโมง
ตอนนี้นะ10 โมง
ตอนใน 10:42 นาที ย่านได้สองให้ผู้คาดนี่ประจัก สามให้กับตัวไทย
โอ้ยลูกก็ให้อยากกินปลาเผาแล้วอดเอาเด้ออีลอย
<laughs> ผู้หญิงบ่ป้า
โอ้ยว่าเอาแล้วเฮ้ยเฮาอยากได้แม่ยิง
<laughs> อีลอยเนาะอีลอยอีลอยอีลอยอดเอาเด้อลูกหล่ะ
ว่าเอาพอมีแห้ง
ไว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  เอาหน้าหน้าแพ้น่ะ ของป้าบ่
แต่ว่าผักพืชมันเล็กมันเล็ก
มันเบิดแล้วเลย
มันเบิดมันอยากเบิดแล้วพี่ ที่ออกจากการใช้มัน มันที่เที่ยงมันน้อยอยากเบิดแล้ว น้อยอยากเบิด
ก้มหน้าก้มตาลุยขนาดผู้ใดก็ได้ ลุยอยากให้มันแล้วหนีแดดพี่น้องเอ้ย สวยมาแห่งแดดเข้าแดดเข้า บ่แม่นแดดออกได้แดดเข้า
ต้องแดดออกเพราะว่ามันจะแดด
<laughs> อันนี้แดดออกนะป้าเนาะซอยมาแห่งแดดออกแดดออกคันแดดเข้ามันมืดแล้วปานนี้เนาะ ซอยมาแห่งแดดออกแดดออกพี่น้องเอ้ย
โทรศัพท์ไปนี่
มันสิไหลลงน้ำบ่
โทรมา
หมอเขาสิจับบ่
ยังแล้ว เนี่ย
โอ้เจ้าของช่องเพิ่นดำไว้ขนาดพี่น้องเอ้ยน้องแคท จวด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 โลดเพิ่นเฮ็ดแน่เข้ามาแล้วเรียบร้อยเพิ่นว่า บ่ได้ยากจักดีเรื่องดำนานี่
โอ้ยมีแห้งแดด แดดเข่า
แดดเขายังว่าป้าเอ้ย
แดดเข่าหรือมีแห้ง
แดดเขาแดดเขายังว่า
มันออกมากลัวเก่าได้บัดนี้
แดดเขา
ดีบ่
พี่น้องเอ้ยทายก็สิเห็นแต่ทางดากก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะ
เขามาถ่ายเอาทางดาก
เพราะว่าทางนั้นมันยืนบ่ได้มันคาน้ำมักจับ จื้อเอาดากไผเป็นหนาไผก็ได้
บัดเขาไปเบิ่งคลิปกระดาษไฟดากมัน
<laughs> เพราะว่ามันเข้าไปบ่ได้ นี่ลุงเพิ่นเป็นคน คาดคนไทย โต ชายจวดชายจวดพี่น้องเอ้ย น้ำก็พอดีดำ มีคู่ให้ พอดีดำคู่ให้เลย ม่วนๆพี่น้องเอ้ยม่วนๆถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ช่องน้องแคทพี่น้อง แต่ว่าน้องเคยล่าเป็นคนไทย สบายดีตาใคร สบายดี
สบายดีพี่น้องแหละ มันมาจะยังไง
ลงมาพี่เลยพี่น้องเอ้ยมันจังเห็นทั้งหน้า ทางล่างมันบ่สุภาพ มันบ่สุภาพ
ง่องดากใช่อยู่เนาะ
เออ
อ้าวดำหน้าสิเฮ็ดได้สนะ
แต่เราต้องเบิ่งแต่ทางหน้าทางล่างมันบ่สุภาพ
ข้างหน้าก็เพ้นดอกพี่น้องใส่กุ๊บใส่หมวกอยู่
จัก จื้อเอาเสียงเอาเนาะจื้อเอาเสือซะ
ไปเอ็ดอันเซอร์เอ็ด เซอร์วันนี้เอ็ดสื่อไว้โดดเซอร์
เอ็ดชื่อติดเสือบ่ เขียนกระดาษอันเขียนกระดาษซะชื่อติดใส่กรุ๊ปใส่หมวก
ดินเข้ามาเลยแล้วเซอร์
ติดใส่หมวกโลด บ่ต้องติดชื่อได้ติดช่องอีก
ติดสื่อช่องใส่โลด
ติดชื่อช่องซะโลด คันว่าปาว่านี่ก็ สมว่าปาว่าเลยพี่น้องเอ้ยอายุเพิ่นก็จะเข้า40แล้วแหละ
จ้า
เว้าเล่นพี่น้องเอ้ย
ยังก็
อายุจะเข้า40แล้วเด้อ
ห้องว่าอะไรชื่อเลยป้าเออเนาะ
เป็นหดหยาบแล้วมันหักบ่เข้าอยู่นั่นได้
เนาะ เป็นหดแม่เฒ่าผู้แล้วเนาะป้าเนาะ ในน้ำซื่อๆพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาน่ะมันอยากแนวนั้นได้ บ่คือพัง เขาเจ้าได้ผู้ อายุหลายก็เขาก็เอิ้นแบบพี่ บ้านเฮานี่อายุน้อยก็เอิ้นแม่เฒ่า
ของแนวได้ตามน้ำ
ตามนาม
น้องนั่นนี่ปลาใหญ่
ใหญ่เลยมันมีอันมีต้นไม้มีอัน
แม่น
แหน่มีหยังกินทุกอย่าง
ได้ครับ
เลี้ยงง่ายใหญ่ไว
ใหญ่น้อง
เอาปลายังลงก็ใหญ่ คือน้องในเฮือนนะห้อย
เพื่อน้ำขึ้นมันขึ้นปลาเขา
กินดอกเขา
คักเลย น้องน้ำเขาเขาก็ปล่อยก็ปล่อย เก่าหน่อยใส่ร่วงให้ปลาเขา เออ
ปลาปล่อยถือบ่ ถือปลาปล่อย
ปลาปล่อยนะปลาบัว
ใส่เอาปลาปล่อย
ปลาเขา ใส่เอาเลย
แล้วบ่มื้อนี้แค่
แล้วคันได้กะ
กล้าบ่อยากท่านบ่ คนโลก3คน กล้านะพี่น้องคนโลก3คน บ่อยากท่านเพอคนดำลายเนาะ
คนดำลาย
คนดำประมาณ15
ถ้าแม่นมีก้านะแล้วค่าเที่ยง
คันดำนำกันมาคือคน แบบว่าบ่ต้องมีคนโลกเนาะ แล้วคาบเที่ยงพี่น้องเอ้ยคันบ่มีคนโลกนะ
โอ้ยลงมาทางนี้
หยา แมน แมน แมนเมิด2-3ไห้แถวนี้นะ เขตนี้นะ หยา
บ่แล้วดอกกากระเบิดเลย
กล้ามืดในใดกล้ามืดในตาบ่หรือมืดในใจ
โลกกาน่ะบ่ทันแล้วเดี๋ยวนี้นั่น
อ๋อ
เบิดอย่างได้ ได้อีกให้หนึ่ง ที่ได้ตัวขาดไว้หาแล้วเบิดอย่างได้ กล้าตัวโลกไว้นั่น
กล้านะตอนนี้นั่น
ณตอนนี้
อันนี้สิแสดงว่าซุมนี้สิได้ดำรอบเที่ยง
รอบแรง
รอบเที่ยงเพราะว่าพักเที่ยงเนาะ
เพราะว่ากล้าหมดแล้วค่ะ
อืม เจ้าเห็นแต่ยังน้อยบ่ คือว่าหน้าอยู่ทางภูมิมาทางนี้ตลอดบ่เดี๋ยวนี้
ปีบางได้นี่ปั่นเขาเถื่อสุดท้ายปั่นในไห้นี่แหละ
ปีเมื่อกี้นี่นะ
อ่ะ
เออฮะ เออ ตั้งหลายปีบ่ ทางเที่ยวที่ซะเนาะ
ได้จักสอบอยู่ให้ปั่นเขานั่นนี่นะ
หน้าลุงนี่แต่ว่า ปุ้ยฮ้อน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 ยอมรับ
โลกก้ากับ โลกก้าบ่ทันพี่น้องเอ้ยโลกก้าบ่ได้
มันหญ้าเนาะ มันหญ้าหรือมันหยาบ
นี่ฮะ
หญ้าลายพี่น้องเอ้ย มันก็เลยลกบ่อยากทัน โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะยืนเฮิงเลยเดี๋ยวเขาเจ้าสิขี้ต้มตี ขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องซ่องน้องแคท นะ
ใจละลายพี่น้อง
เดี๋ยวหน้าเลี้ยวตามาดีๆ
ลาโลด
ลาหรือบ่
ลาโลด
ไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปนะอยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนร่ำรวยร่ำรวยสบายดี